สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ ดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์เดือนสิงหาคม 2566 เดือนของสิงห์นี่สิงหาคมก็ลัคนาราศีสิงห์นี่แหละ ก่อนอื่นครับ ขอบคุณหิ้งพระมูนิมอลมูง่ายๆแบบมินิมอล มีลิ้นชักรับน้ำหนักสูงสุด 30 กิโลกรัม ขาเหล็กยาวๆเช็ดน้ำได้นะครับ LINE แอดที่ QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สวยงามนะครับ Line at FASTTECT www.fasttech.com Facebook Instagram นะครับ TikTok สิงห์ ดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ย้ายมาแล้วจ้ะ ย้ายเข้าสู่ลัคนาราศีสิงห์ทับลัคนาตัวเองเป็นเกษตราธิบดี ดาวพระศุกร์ย้ายวันเดียวกัน แต่ย้ายกลับย้ายถอยหลัง เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ดาวอังคารย้ายเข้าสู่เรือนการเงิน ทีนี้แหละ มีลุ้นมีเฮ จะเป็นยังไง เดือนนี้ดาวย้าย3ดวงครับ ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ย้ายวันเดียวกันครับ18สิงหาย้ายสลับ พระอาทิตย์ย้ายจากกรกฎ เข้าสิงห์ ส่วนศุกร์นั้นสิงห์กลับไปกรกฎ เป็นการเขาเรียกว่าย้ายกันแบบสมาสับนะสับเรือนกันแบบนี้ทีนี้ ใน ครึ่งเดือนแรก ดาวพระอาทิตย์ยังอยู่ที่ราศีกรกฎซึ่งเป็นภพวินาศ มหาจักร เหนื่อยไหมล่ะเหนื่อย <laughs> เหนื่อยหนักลำบาก แต่ก็เหมือนกับเป็นการลักษณะที่การเตรียมความพร้อมวางแผน เพราะว่าอะไรเพราะเป็นมหาจักรไง ดาวอาทิตย์นะเมื่ออยู่ที่กรกฎจะเป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ถูกไหมกว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงธรรมดาครับ และอยู่ในภพวินาศวินาศแปลว่าเบื้องหลัง เดินเกมใช่ไหมดีลลับ <laughs> ต่างๆนานา อันนี้หมายถึงการทำงานทั่วไปนะชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์ทั่วไปก็เป็นช่วงของการเตรียมความพร้อมวางแผน งานเอกสารงานอะไรก็ตามที่เป็นการเตรียมความพร้อม เพื่ออะไร เพื่อที่จะมารับความสำเร็จหลังวันที่18สิงหา ดาวอาทิตย์นั้นหนาย้ายมาเป็นเกษตร ถือว่าเป็นตำแหน่งมาตรฐานที่ดีที่สุด เพราะเกษตรแปลว่าความเป็นเจ้าของเกษตร แปลว่าครอบครองเกษตรแปลว่ามั่นคงแน่นอน หนักแน่นเป็นแผ่นพื้น นั้นดาวตัวตนมากับบ้านตัวตน นะดาวอาทิตย์ธาตุไฟราศีสิงห์ธาตุไฟทับลัคนาของท่านเนี่ย หนึ่งความมั่นใจ อะไรที่มันยากมันจะง่าย ทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่ใช่บอกว่าเดือนที่แล้วแย่เดือนนี้ดีไอ้อย่างนั้นมันทั่วไป แต่หมายถึงเดือนที่แล้ว ตั้งแต่วันที่17กรกฎาคมจนถึงวันที่17สิงหาเนี่ยเป็นช่วงวางแผนเตรียมความพร้อมเป็นช่วงที่เหนื่อย ทำมากกว่าได้ เหนื่อยมากกว่าสบาย ฉะนั้นการที่ดาวอาทิตย์โคจรย้ายมาวันที่18มันก็คือตอบแทนในสิ่งที่ท่านอดทนต่อสู้มานั่นแหละเดือนที่แล้ว มันไม่ได้ไม่มีเหตุมีผลมันไม่ใช่อยู่ๆว่าชีวิตจากพลิกร้ายกลายเป็นดีมันไม่ใช่ ไอ้สิ่งที่ทำ ลำบากมาเนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ยมันกลับมาตอบแทนแล้ว ทำดีได้ดี ถูกไหม เมื่อดาวอาทิตย์เข้ามาแล้วทุกอย่างสดใสครับสดใสซาบซ่า สว่าง ดาวอาทิตย์คือดาวเกียรติยศศักดิ์ศรี ดาวแห่งความโออาดาวแห่งความรุ่งเรือง โคจรเข้ามา แล้วทำมุมดีตำแหน่งดีแน่นอนครับทับลัคนานั้นดีแน่นอนอยู่แล้วเพราะตัวตนเป็นเกษตร มั่นคง คิดสิ่งใดหวังสิ่งนั้นได้ ดาวอาทิตย์เมื่อมาอยู่ที่ราศีสิงห์ก็จะเล็งที่ดาวเสาร์ นะพระจันทร์เนี่ยเขาเดิน2 วันครึ่งนะอันนี้คือรูปดวงวันสิ้นเดือน พระจันทร์เนี่ยเดือนหนึ่งอ่ะก็จะหมุนรอบครบรอบจักรราศีพอดีพอดี นะวันที่1สิงหาพระจันทร์อยู่ตรงนี้ นะ พระจันทร์อยู่ตรงนี้1สิงหา เนี่ยพอครบรอบไปถึง31สิงหาก็วนกลับมาอยู่แถวนี้ พระอาทิตย์ที่ว่าเล็งเต็มๆคือเล็งพระเสาร์ อาทิตย์เสาร์เป็นคู่ธาตุไฟ คู่ธาตุไฟก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันแล้วพลังราศีธาตุเนี่ยก็เสริมกัน เพราะราศีสิงห์ก็เป็นราศีธาตุไฟ ราศีกุมเป็นราศีธาตุลมไฟกับลมเป็นธาตุก็เรียกว่าเป็นธาตุฝ่ายเดียวกัน แล้วดาวธาตุไฟก็คือเสาร์กับอาทิตย์เนี่ยเป็นคู่ธาตุไฟด้วยกันทั้งคู่ เติมพลัง เสาร์มาจากเรือนอลิ ถูกต้อง มาจากเรือนอลิก็แสดงว่าเมื่อมันเป็นคู่ธาตุหมายถึงว่าความสำเร็จ ความเหนื่อยยากการแข่งขันการต่อสู้ที่ผ่านมา จะดีครับ ไม่ใช่ว่าอลิแล้วชีวิตจะล้มเหลวไม่ใช่ว่าเจออลิแล้วชีวิตจะหมดไปไม่ใช่ อลิคือสิ่งที่ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหา โคจรเข้ามายังไงก็เจอและเจอไปอีก3 ปีอันนี้บอกไว้เลย <laughs> สิงห์ อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีไปไหนนะ เจออีก2 ปีครึ่งเพราะว่าดาวมันอยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวครับมันอยู่อย่างนี้แน่นอน เพียงแต่ว่าเมื่อดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาพอเป็นคู่ธาตุกันปั๊บ จากศัตรูมันก็จะกลายเป็นอะไร เป็นธาตุเดียวกันไม่ต้องกลัวไม่ต้องมีปัญหา ส่งเสริมกำลังซึ่งกันและกันครับ แสดงว่าอลิ ที่หมายถึงการแข่งขันก็ได้ หมายถึงการแข่งแย่งการช่วงชิงการต่อสู้ให้ได้มา มันสำเร็จ เห็นไหม ทิศทางดวงชะตาเนี่ย มันเริ่ม ดาวเสาร์นี่เขาย้ายตั้งแต่มีนาเดือนปีนี้ฉะนั้นมีนาที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มีนาเนี่ย เหนื่อยหนักปัญหา เยอะ แล้วก็เดือนที่แล้วกรกฎาก็จัดเต็มอ่ะเพราะดาวอาทิตย์เป็นไงโคจรเข้าภพวินาศอีก เห็นไหม ถอยหลังกลับไปตั้งหลักถอยหลังไปวางแผนสอบแข่งขันก็ซุ่มอ่านหนังสือ อันนี้มองให้เห็นภาพเป็นภาพเป็นจริง ของมนุษย์ ไม่ใช่ว่าดาวดีก็ทายดีเลยเดี๋ยวรวย100 ล้าน เดี๋ยวรวยเงินล้าน เวลาแย่ก็โอ้ย จะเป็นจะตายมันไม่ใช่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีดวงดาวเนี่ยมันกำหนดเรื่องราวในชีวิต ฉะนั้น อุปสรรคปัญหามันกำลังจะหมดไปมันกำลังจะสำเร็จอย่างน้อยสำเร็จในเป้าหมายระยะสั้น เพราะอุปสรรคปัญหามันอยู่กับท่านยาวจน2 ปีอ่ะไม่ต้องกลัวปี69นู่นน่ะกว่าจะไปอ่ะ ฉะนั้น ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วงครับ ช่วงนี้ถือว่าสำเร็จไป1ขั้น แต่การฝ่าฟันอุปสรรคของท่านนะต่อเนื่องสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ และราศีสิงห์เนี่ย สู้ไม่ถอย ยิงในศักดิ์ศรี ได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้อง ถูกต้อง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีเกียรติ สว่างเปิดเผย ฉะนั้นลัคนาราศีสิงห์ทำอะไรก็จะเป็นคนที่เถนตรง หน้าใหญ่ อันนี้เป็นข้อดีหรือข้อเสีย นะ คำว่าหน้าใหญ่นี่หมายถึงทุกอย่างมันต้องลงตัวทุกอย่างมันต้องโอเค ไม่มีมาแบบอ้อนวอน หรือตุกติกเพื่อให้ได้สิ่งที่ได้มาเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์แท้ๆนิสัยจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้ อะไรที่ไม่ได้ไม่เป็นไร หาใหม่ แต่ถ้าได้มาต้องได้มาแบบความสามารถความพยายามหรือความชอบธรรม อันนี้ชัดเจน ดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะวินาศแปลว่าอะไรเปลี่ยนแปลงการทำงาน แต่ดาวศุกร์นั้นเมื่ออยู่ในราศีกรกฎจะได้ตำแหน่งราชาโชคครับ ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไหน ดี เพราะเขาได้ราชาโชค วินาศแปลว่าคาดไม่ถึงแปลว่าเรื่องงานหรือเรื่องสังคมหรือเรื่องการเดินทางจะได้รับความสำเร็จ แบบ พลิกผัน ไม่คาดหวังแต่ได้มา ดีไหมดีนะอันเนี้ยถือว่าโอเคฉะนั้นไม่ต้องตกอกตกใจไปโหดาวศุกร์ตกวินาศ วินาศแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ย้อนมาใหม่ครับไม่ต้องกลัว อีกดวงหนึ่งที่โคจรเข้ามาดีต่อดวงชะตาอ๋อเดี๋ยวอีกนิดนึงดาวอาทิตย์เนี่ยนะนอกจากเขาเล็งดาวเสาร์ซึ่งทำให้ดาวเสาร์เพนแล้วเนี่ย นะซึ่งเนี่ยผมมองว่าเป็นผลดีไม่ต้องตกอกตกใจเป็นผลดีครับ อาทิตย์ยังตรีโกณถึงดาวพฤหัสซะด้วย คู่มิตรนะตรีโกณถึงคู่มิตรดาวพฤหัสส่องแสงคุ้มครองดวงชะตา ถือว่าค่อนข้างดีและโอเคมากๆเพราะพฤหัสก็เป็นราชาโชคศุกร์ก็เป็นราชาโชคเห็นไหม โชคแบบพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง มันมีสิ่งดีๆอยู่ครับ เพียงแต่ว่าลัคนาราศีสิงห์อย่างที่บอกแล้ว ไอ้คำว่าราชาโชคได้มาแบบง่ายๆเนี่ย <laughs> มันง่ายสำหรับเราแต่คนอื่นที่มองเข้ามาบอกโอ้โห กว่าจะได้ถูกไหม คือแบบ เรารู้สึกว่าเราเจอของยากจนชินน่ะ ฉะนั้นเวลาง่ายของเราเนี่ยอุ้ยอันนี้สำเร็จง่ายนะ แต่ก็ต้องลงมือทำไง มันไม่เหมือนบางราศีมันสบายเลยมันได้มาแบบฟุก ฟุกไม่มีอ่ะในพจนานุกรมของชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่มีฟุก ไอ้ที่คำบอกว่าง่ายราชาโชคไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเนี่ย มันไม่ได้ 100% มันต้องแลกมันต้องเหนื่อยแต่มันก็สำเร็จได้ ไอ้เรื่องธรรมดาเนี่ยยาก ฉะนั้นความง่ายของราศีสิงห์เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนคนอื่นมันยากกว่าคนอื่นเข้าใจไหมแต่สำหรับเราก็ถือว่าง่าย แต่สำหรับคนอื่นบอกโอ้โหพี่แม่งน่านับถือ <laughs> พี่นี่โคตรน่านับถือเลยโอ้โหโคตรเจ๋งเลยกว่าจะได้มาอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับเราก็เป็นรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายนะมันก็โอเคนะเพราะเจอเรื่องยากๆมาเยอะแล้ว <laughs> แหมสิงห์บอกอาจารย์ทายอะไรวะเนี่ยนะ นี่จะให้กำลังใจหรือจะตัดทอนกำลังใจ อ้าวมันต้องสู้ไงสิงห์นี่สัตว์สี่เท้ามันต้องสู้และเป็นเจ้าป่าด้วยใช่ไหม ต้องเป็นที่หนึ่ง ต้องสำเร็จ นะแล้วก็ต้องได้มาแบบถูกต้อง สวยงาม ดาวอังคารครับ ดาวอังคารเนี่ยดาวหลักทรัพย์ดาวหลักทรัพย์เข้าเรือนการเงิน ดาวอังคารเป็นดาวสุภะสุภะเข้าเรือนการเงินแล้วดาวอังคารก็ได้ตำแหน่งมหาจักร สวย สวย หลักทรัพย์มาการเงินนี่แน่นอนเลย ได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สินมาแล้วเป็นทรัพย์สินก้อนใหญ่ๆ หลักทรัพย์ เพราะเป็นมหาจักร สุภะก็ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ให้การสนับสนุนเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ส่งเสริมเรื่องการเงินครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก สะดวกสบาย ขึ้นต้นมาก็พอไหวละแต่อังคารนี่เขาย้ายปลายเดือนนะรอปลายเดือนนะอย่าเพิ่งแบบไม่ใช่พอเข้าสิงหาแล้วรอเลยกูรอเลยเดี๋ยวจะได้อะไรนะ ปลายเดือนสิงหา27รอหน่อยแต่มาแล้วดี แต่ส่วนที่ดี นะดาวอังคารเนี่ยนะเข้าเรือนใครเข้าเรือนพุธ เข้าบ้านพุธพุธไปไหนพุธมาอยู่กับตัวท่าน และดาวพุธกับดาวอาทิตย์อยู่คู่กันก็เป็นไง ไม่ใช่คู่ศัตรู นะเป็นอันเนี้ยคู่การงาน ก็อย่างที่บอกอะสิงห์เนี่ย เวลาได้อะไรมันก็ต้องได้จากการลงมือทำอะ ได้จากการทำงานอะ พุธคือดาวการเงินพุธคือดาวโชคลาภ มาถึงตัว ดาวประจำตัวอยู่ด้วยอันนี้บอกเลยนะ ไอ้คำทำนายแรกๆเนี่ยที่ฟังที่ผ่านมาว่าดูแล้วมันน่าจะเหนื่อยน่าจะลำบากนะตอนนี้เนี่ยนะ เจ๋ง เจ๋งนะไม่ใช่เจ๋งนะ <laughs> นี่คือสุดๆอ่ะ ดาวการเงินเข้ามาถึงตัวดาวประจำตัวก็อยู่ลับ เข้าใจไหม ลัคนานี่คือบ้าน ไอ้ดาวนี่คือเจ้าของ ดาวการเงินเข้ามาเนี่ยเอาเงินมาให้ใครมาให้กับเจ้าของ ได้แน่ๆได้เต็มๆและดูดาวอาทิตย์ดิมีพระพฤหัสบดีคู่มิตรส่งพลังถึงมีพระเสาร์ส่งกำลังถึง พระอาทิตย์ก็ส่งกำลังถึงพระเสาร์พระเสาร์ก็เพ็ญ เนี่ยแสงจากพระอาทิตย์ส่งไปถึงพระเสาร์พระเสาร์สะท้อนแสงกลับมา เพ็ญไง โลกอยู่ตรงกลาง นะเราก็จะเห็นพระเสาร์เพ็ญพระอาทิตย์คือกลางวันตรงนี้ก็กลางคืนเราก็จะเห็นพระเสาร์เพ็ญในตอนกลางคืน คำว่าเพ็ญนี่ก็หมายถึงว่ามันก็มีแสงให้เราเห็น แต่อาจจะเล็กเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวที่อยู่ไกล ถ้ามองด้วยตาเปล่าอ่ะเห็นไหมเห็นแต่เห็นเหมือนดาวดวงเล็กๆนิดเดียวเท่านั้น แต่ถือว่าโอเค เสาเพนนี่ก็ถือว่า ส่งกำลังมาเพราะมันเป็นคู่ธาตุไฟ ฉะนั้นดาวอาทิตย์ ท่านนี่ถือว่าโชคดีมากๆลัคนาราศีสิงห์นะ อย่างที่บอกผมก็ต้องพูดไปตามหลักการอันไหนที่มันต้อง คือเราพูดไปเราจะบอกว่าทุกอย่างมันดี 100% ดี ได้เงินไอ้ได้เงินได้เงินแน่ ความสำเร็จในชีวิตเกิดแน่แต่มันไม่ได้ได้บางแบบ ท่านอยู่เฉยๆแล้วมันได้ไง ซึ่งท่านก็ได้ทำมาแล้วไง ที่ผ่านมาเอาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาสิงห์อ่ะทำอะไรตั้งหลายอย่างผ่านมาแล้ว เดือนนี้เป็นเดือนที่มันตั้งรับความสำเร็จแล้ว นะดาวการเงินมาถึงตัวแล้วเรียบร้อยแล้วดาวพุธอยู่ราศีสิงห์นะคูณ2ครับคูณ3ด้วย คูณ3เพราะอะไร มาตรฐานเป็นทั้งมหาจักรอุจจวิราชและราชาโชค ว่าแล้วเอากรไปอีกบทหนึ่งมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ แปลว่าอะไรการเงินเนี่ยมันใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกวันฟันโฉงเฉงเอาแก โฉงเฉงแล้ว นะ อุจจวิราชราชโชคฉลกเฉลาเห็นไหมผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองมันคูณ3เลยมันเป็นทั้งมหาจักรเป็นทั้งอุจจวิราชเป็นทั้งราชาโชค แล้วก็มาบวกกับดาวอาทิตย์ดาวตัวตนที่เป็นเกษตรที่แปลว่าแน่นอนมั่นคงหนักแน่น ความเป็นเจ้าของ อะไรมาให้เงิน ผู้หลักผู้ใหญ่หลักทรัพย์ ตีความแบบ ง่ายๆเลยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์ครับยกหลักทรัพย์ให้ มรดก หรืออะไรก็ตาม เพราะว่าดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยมาอยู่ในเรือนสุภะสุภะมาให้เงิน เห็นไหมเรือนการเงิน หลักทรัพย์มาให้เงิน ส่วนเงินไปไหนเงินมาให้เรา เราไปไหนเราอยู่กับที่รอรับ สบายใจครับชาวลัคนาราศีสิงห์ หายเหนื่อยยัง <laughs> หายเหนื่อยยัง แต่ก็ต้องบอกว่ามันต้องเหนื่อยมันไม่ได้ว่าอยู่เฉยๆแล้วโทรมาบอกอ้าวมารับเงินนะ โทรมาไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่โทรมาบอกอ้าวมากรมที่ดินหน่อยมาโอนที่มามันไม่ใช่อย่างนั้น วิ่งเต้น พูดคุย ต่อรอง มันมีตรงนี้อยู่ เพียงแต่ถามว่ามันมีโอกาสได้ไหมมีโอกาสได้มาก หรือใครที่กำลัง คิดจะทำอะไรที่เกี่ยวกับอสังหาก็เป็นการดี ขายบ้านขายรถ อาจจะเป็นต้องการขายเพราะว่ามันจะเปลี่ยนอันใหม่ จะเปลี่ยนบ้านใหม่เปลี่ยนรถใหม่ก็ขายของเก่าแล้วเอาเงินไปซื้อของใหม่ อันนี้ก็โจทย์หนึ่งสอง บางคนก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหา เป็นนายหน้าขายหลักทรัพย์ขายอะไรอันนี้ดี สำเร็จ คนทำงานทั่วไปก็อย่างที่บอกก็มีโอกาสได้หลักทรัพย์ พอไล่ไปดิหลักทรัพย์ การเงินมาถึงตัว ผู้หลักผู้ใหญ่ นะมรดกผ่านผู้หลักผู้ใหญ่มาให้เงินเงินมาถึงตัว เวลาอ่านไล่ดาวมันต้องไล่อย่างนี้มันไม่ใช่ไล่ดาวนี้โดดๆดาวพุธดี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 จบ ดาวนี้ดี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 จบดาวนี้ไม่ดีโอ้โหซัดทะเละ แล้วก็งงตกลงดีหรือไม่ดีใช่ไหม ก็ผมบอกเลยว่ามันเหนื่อยอะครับแต่ดีแต่ได้แต่โดน ชาวลัคนาราศีสิงห์แหมคลิปนี้ค่อนข้างดุดันหน่อยนะเอามันสิงห์อะคุยกับคนราศีสิงห์จะมาพูดแบบ ค้าขาไม่ได้ ราศีสิงห์นี่มันต้องนักเลงใส่กันกระโชกโคกหากบอกเงี้ยบอกตรงๆอะ ได้เงินแน่หลักทรัพย์ดี ผู้หลักผู้ใหญ่ดีสนับสนุนและได้แบบงงๆได้แบบคาดไม่ถึงได้แบบเฮ้ยมันมาได้ไงวะตอนลุ้นตั้งนานไม่ได้ ลุ้นมาหลายปีไม่เคยได้อยู่ๆว่ามีลุ้นมีหวังขึ้นมา เนี่ยเห็นไหมดาวศุกร์มาอยู่วินาศมันเป็นราชาโชคปะโถ นะ เนี่ย31 31 สิงหาเนี่ยเห็นไหมพระจันทร์อยู่ตรงนี้ก็ ขึ้น15ค่ำเดือน9สวยงาม นะครับ เดือนนี้เข้าสู่เดือนสิงหาก็เป็น เขาเรียกว่า มีวันสำคัญเยอะอาสาฬหะเนาะอาสาฬหะบูชาเข้าพรรษาวันแม่แห่งชาตินะ ก็เสริมกำลังบุญนะทำบุญตักบาตร นะใครมีเวลาว่างก็ไปวัดไปทำบุญทำกุศล เสริมให้มันอุปสรรคมันหายไป นะ หรือไม่ก็ไม่รู้จะไปมูที่ไหนก็มูที่บ้านครับเนี่ยมีหิ้งพระมูนิมอลเนี่ยติดไว้เลย นะครับ เปลี่ยนเรียกว่าทำความสะอาดเช็ดถูถวายน้ำถวายอะไรทุกวันเนี่ยนะเสริมดวงชะตาเพราะว่าดาวพันธุมาให้เงินท่านต้องดูแลบ้านให้ดี เคล็ดลับเลยนะเนี่ยพันธุแปลว่าบ้านด้วยบ้านมาให้เงินเงินมาให้เรา ฉะนั้นดูแล สิ่งต่างๆที่อยู่ในบ้าน ไม่ต้องไปลงลึกถึงฮวงจุ้ยอะไรอย่างนั้นขนาดนั้นเอาแค่ปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาด ใครมีหิ้งพระอยู่แล้วก็จัดไปอันไหนเก่าอันไหนนะเปลี่ยนใหม่เอามินิมอลไป <laughs> นี่นะ ทีนี้โชคลาภนิดนึงไหนๆก็ละวันงวดนี้วันที่31นะ31กรกฎาคมนะแต่ก่อนอื่นครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ครับ เลขมงคลก็เลข7 7เล็งลัคนาเลยคู่ธาตุดาวอาทิตย์นะสวยดัง9มาแรง4 18ตามมาห่างๆครับจัดชุดให้ดูแล้วประมาณนี้ นะ ดีไหมแคปหน้าจอไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเลือกอันนี้แนวทางแนะนำเฉยๆนะครับ แนวทางแนะนำเฉยๆสำหรับสิงห์มีพิเศษไหม สำหรับสิงห์เนี่ยสิงห์มีเนี่ย364 364สวยนะเพราะว่า ตอนนั้นดาวอังคารยังไม่เข้า ราศีกันเนี่ยดาวอังคารก็ยังอยู่ในราศีสิงห์อยู่ นะ36ดาวศุกร์ก็ยังไม่ย้ายยังอยู่ที่สิงห์อยู่วันที่31กรกฎาคมเนี่ย364หรือท่านจะยืม เนี่ยราศีคู่ธาตุของท่านไปด้วยก็ได้6 8 5แบบนี้ก็ได้ นะครับเนี่ยลองพิจารณาทั้งหมดแต่ว่าชอบเลขไหนไปเลขนั้น4 7 5 6 7 5 6 8 5 5 1 2 4 1 2อย่างเงี้ยได้3 7 5 4 7 5แบบนี้ก็ได้ เนี่ยสามราศีนี้เขาเรียกว่าเป็นราศีธาตุไฟด้วยกันเลขที่สวยงามเลขที่ถูกกับดวงจะเป็นคล้ายๆกันแล้วก็ยืมใช้กันได้ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับนะแคปยังแคปตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะ อย่าลืมครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวมีคลิปให้นะคลิปของ วันที่31กรกฎาคมนะครับเดี๋ยวลงต่อไว้ให้เลยยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านชาวลัคนาราศีสิงห์ ที่รับชมรับฟัง นะครับ คลิปนี้อาจจะนะกระโชกโคกฮากไว้สักนิดนึงแหมเห็นดาวแล้วมันน่ะ แล้วราศีสิงห์มัน พูดมันก็ต้องพูดกันแบบนี้ <laughs> มันต้องเอาตรงๆไม่คลุมเครือสิงห์นี่ชอบความชัดเจนโอเคครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับเฮงๆปังๆรวยๆครับสวัสดีครับ